ตอนเด็กๆครับตอนเด็กๆเป็นเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับกีฬาครับ แล้วก็ บวกกับทางบ้านครับพ่อกับแม่เป็นครูด้วยครับ ก็เลยก็เลยเลือกเรียนมาทางด้านครูครับครูพละครับ ครับหลังจากนั้นก็ก็มาสอบสอบติด รับราชการเป็นครูครับ ตอนนี้ก็อายุราชการ หกปีแล้วครับ เมื่อมาเป็นครูแล้วนะครับก็ ก็มองลูกศิษย์เป็นเหมือนลูกครับ เป็นเหมือนลูกของเราก็ดูแลลูกศิษย์เต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็น ในโรงเรียนนอกโรงเรียน นะครับก็ก็เหมือนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นลูกคนที่สองครับในแต่ละวันก็จะดูแลนักเรียนตั้งแต่มาโรงเรียนครับมาโรงเรียนจนถึง กลับบ้านส่วนช่วงเย็นก็จะมีมีการซ้อมกีฬาครับเพราะว่า นักเรียนก็ชื่นชอบกีฬาก็ซ้อมกีฬา จนถึงหกโมงเย็นครับแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน ในส่วนของโรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาดนะครับก็จะมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด คนครับมีครูทั้งหมด สิบสอง คนครับจะมีครูผู้ชายสองคนแล้วก็ครูครูผู้หญิงอีกสิบคนครับ แล้วก็มีนักการภารโรงอีกหนึ่งคนครับ ครับก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเล็กๆครับอยู่ในหมู่บ้าน ส่วนคุณครูก็ รักใคร่กันครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับ ส่วนนักเรียนก็น่ารักครับ ในวันที่เกิดเหตุก็ ก็พอเห็นคนร้าย ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักครับไม่เคยเห็นหน้าคนร้ายเลยพอมาเห็นอีกทีก็เห็นถือมีดมาแล้ว แล้วแวบแรกเลยก็คือ นึกถึงเด็กนักเรียนก่อนครับ ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวก็มีครูครูทุกคนครับครูทุกคนก็จะช่วยช่วยเหลือนักเรียนก่อนก็บอกให้นักเรียนวิ่งก่อนครับส่วนผมเป็นครูผู้ชายก็จะอยู่หลังท้ายครับ คอยดู ลูกๆของเราให้พ้นขีดอันตรายไปก่อนครับสถานการณ์วันนั้นก็รู้สึก รู้สึกกลัวครับ กลัวคนร้ายมามาทำร้ายเราแต่ว่า ก็ต้องต้องให้เด็กปลอดภัยก่อน เพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นถ้าถ้าไม่ได้ช่วยเด็กก็ จะเสียใจมากกว่านี้ครับ ครับในเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับเราก็ทำมาก่อนแล้วนะครับก็จะมีครูเวรครูเวรประจำวันครับช่วงช่วงกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีครูเวรอีกครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงช่วงที่นักเรียนเข้าแถวครับเป็นสุดวิสัยจริงๆครับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับการศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองนะครับก็ก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องแผนเผชิญเหตุนะครับโรงเรียนก็ได้ทำการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ ของหนองบัวลำพูโมเดลนะครับก็จะมี หนีซ่อนสู้ครับขั้นแรกก็คือหนีนะครับพอมีคนร้ายหรือเข้าคนมาทำร้ายเราเราก็เราก็ต้องหนีก่อนครับหนีเข้าไปหลบในห้องนะครับแล้วก็ซ่อน ซ่อนก็คือซ่อนซ่อนที่ที่ปลอดภัยนะครับ สุดท้ายก็คือถ้ามันจวนตัวจริงๆนะครับหนีไม่ทันก็ต้องก็ต้องสู้ครับ ก็ก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูทุกคนนะครับ ที่ที่สละเวลาช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือเด็กสั่งสอนเด็กนะครับก็เหมือนลูกคนที่สองครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเราก็ เขาก็จะ ไม่ปลอดภัยครับ สำหรับรางวัลครูถิรคุณนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ khurusapha นะครับสำนักงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองนะครับแล้วก็ผู้ผู้บริหารผอ.โรงเรียนนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ที่ที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับก็ไม่ใช่รางวัลของของผมคนเดียวนะครับก็เป็นรางวัล ของครูทุกคนนะครับที่ อุทิศตนช่วยเหลือนักเรียน นะครับดูแลนักเรียนอย่างอย่างดีนะครับจนนักเรียนปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายไม่มีผู้สูญเสียครับ